ยินดีค่ะเพราะว่าเขาบอกเป็นคอลเลคชัน Cheers, <อ>เชียร์เราก็เลยต้องมาเชียร์ไปกับเขาดิดนึงชื่อตรงเลยใช่ชื่อตรงออค่ะอะไรนะคะคอลเลคชันเชียร์ความพิเศษถามเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะ <laughs> ในส่วนนี้ <laughs> ไ,มไม่ได้รับข้อมูลรู้เรื่องราวอยู่ออคือเหมือนแบบว่าเขาบอกว่า เป็นแบบเหมือนฟองแชมเปญที่ฟู่ฟ้าฉลองสิปีนี่นะคะก็เลยเป็นคอลเลคชันเชียร์อ่เหมือนเชียร์เลยก็จะมีความฟู่ฟ้าเหมือนฟองเบียรใช่ฟองเบียร์อุ้ยอันนั้นเพราะนัถ้าเป็นสาขาทำนายวัตถุมันเมาเนี่ยดิฉันยกให้คุณเอมี่กินปะทูมคุณน้ำและพี่พัดทำอันนั้นยอมยอมอันนั้นยอมอันนั้นยอมอันนี้เป็นสายแก๊กงวยไม่มีฟองใช่ค่ะเหอใส่แล้วสวยเหมือนเชียไหม ต้องให้คุณลูกค้าเป็นคนบอกค่ะ่ผมยาวจะสวยหรือเท่จะสวยหรือเท่ถ้าถูเออเชียร์ทำดีเป็นดาราฮะทำดีพูดจริงนะดาราทุกคนทำไม่ดีเพราะเอาจริงๆตอนนี้จะเป็นสวยหรือเท่เป็นคน เท่ที่มีความสวยผสมผสมแต่โทษนะจะสวยหรือจะเท่เนี่ยให้คนอื่นเป็นคนบอกเราไม่ควรจะชมตัวเองเนาะเฮ้ยพูดได้เลยยุคใหม่อจรริงหมั่นใจจากภรนายจะใครน้อยเพรงั้นมันสวยมากเลยนะแล้วก็มันจะมีใครต้านเออยากแล้วนะเออใช่ถ้าไม่ใช่ไฟแดงก็คือไม่หยุดแล้วนะเรามีตามเรามีมองเรามีตำ ตำอะไรตํแตงตํแตงเมื่อกี้ตํลึงค่อยี่ข้หิวข้าวอยากกินต้มยำหมูแล้วขาโดดขึ้นภาพอินเสิร์ตนะตอนมีโมอุยอย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเกจการก้าวเข้าไปเอ็มอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามันอีกซอยมึงก็หาเรื่องให้หน่อ อะไรนะคะปวยไข่อยู่แล้วว่าไม่บางบางคนเขาแบบมงตอนเด็กไงแล้วเห็นบอกว่ามีข่าวว่าเขาจะไปมงใหญ่อุ้ยเออยังไงเห็นข่าวเพื่อนแม่ได้เช็คแม่ได้เช็คเห็นเห็นเห็นแล้วก็รู้สึกว่าคนปล่อยข่าวคือคนเนี้ยเดี๋ยวเขาไปข่าวอยู่นี่รับรับรับจบรับจบให้หน่อยเฮ้ยแต่ถ้าถ้าเพื่อนไปจริงๆยินดีนะทำไมเราบอกว่ายังไงว่าเพื่อนเหมาะเหมาะเองกับบริบทวิีเหมาะสมมากเหมาะสมมากแล้วถ้าจะต้องไปแบบระดับแบบ universe หรือจะไประดับโลกหรือจะไประดับเตอร์ก็จะไปเชียร์เพื่อน อไปเออไปแต่เพื่อนไปไหมให้เพื่อนตอบค่ะเห็นภาพเพราะไหมเห็นภาพโพสไปเห็นภาพเห็นภาพโพสไปเดินแบบเดินแบบไม่มีใครมีฟาร์มผมส่วนตัวได้เท่าเขาอีกแล้วที่มันจะเพื่อรับมงที่ใหญ่ขึ้นจะมีใครนอกจากเกย์การเก้านี่โรซเชียนี่ดิฉัน อย่าอย่า,อย,า,อ,ยา,อ,ยาอย่าต้องหาว่าเราเลือกคุณคุณนะคะ,อะตอนที่เขามาประกวดมิสทีไทยแลนด์เนี่ยเชียเป็นคนเขียนหัวบินว่าคนนี้คือมิสทีไทยแลนด์ปีนั้นเหรอจานแ,แล้วเขาได้เพราะคำนี้ของเชียร์รับรองเลยจัง,กงเ,เองกอร์ผู้มีพระคุณดีกว่าผ <laughs> ู้มีพระคุณคือแค่เขียนหัวหัวกระดาหัวกระดาษนี่คือเรามีพระคุณเลยใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าคณะกรรมการอาจจะไม่ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเห็นตรงกันแบบอาจจะไม่แบบมีหลายทัศนคติแต่หรือว่าเราเป็นคนชี้นําเพราะว่าเราหลักแหลมไงเราหลักแหลมที่เราเขียนปุ๊บแล้วก็คือทําให้เขาได้มุงใช่เรียกว่าล็อกมุงที้เลยแต่แรกใช่ค่ะล็อกมุงตอนนี้เราคิดว่าเขาต้องตอบแทนเรายังไงดี ก็เขาต้องทําทุกอย่างที่มีอ,ะอ่ะคือจะสวดมนต์จะทำอะไรเขาต้องรึกถึงเชียร์คนแรกก่อ,อนครอบครัวเขาอีกนะอ่าใช่เพราะเชียร์คือผู้มีพระคุณที่ทำให้เขาได้มีรายได้ทุกวันนี้ที่ไปเลี้ยงเขา้าครัวอีกทีอะไรนะคะน่าจะรู้แล้วส่งไว้เลยนะส่งไว้แล้วเหรอใช <c oughs> <c oughs> ่ใช่เขาเขารูๆๆๆๆ้ตัวค่ะเขารู้ตัวเพราะว่าเขาเขารับถกอยู่ตลอดคือต่อหน้าเขาเฮ้ยีมึงกูอะไรอย่างเงี้ยหลังๆล่อเขาเรียกคุณท่านวิ่อย่างเงี้เลยเหรอใช่คุณท่านทานข้าแบบน้อมน้อมมาหาเรา อยบอกใครนะเอนี่เรื่องระวังป่ะอันนี้มึงประกป้องไมเลยอะค่ะฉะนั้นแล้วครั้งนี้เชียร์ก็จะกาหัวบินว่าเนี่ยเกมอยู่อุ๊ยอุ้ยเอาไม่ไม่จะกัดไม่จกัดเวทีเอาจริงๆเราเรามองว่าเราเชียร์ไหมสับตัวเราเชียร์ให้เพื่อนไปเพื่อนเชียร์เชียร์เลยใช่เพราะว่าคือเขาเหมาะ เขาเหมาะเขาเหมาะจริงๆค่ะเขาเหมาะจริงๆอย่างความติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยกลัว,หวไหมว่าเออภาพลักษณ์นางงามหรืออะไรอย่างเงี้ยเออคือต้อ,องบอกว่าอันนี้คือความเป็นนางงามที่จริงใจะนะคะ,ะคือเขาเาติดแกลมมาเยอะแล้วแต่วันนี้คือเขาจะมาะเหมือนแบบทําให ทำให้เด็กดูอะว่าเออติดแกรมเวลาไหนติดมงแบบติดขำเวลาไหนต้องทำยังไงแบบไหนใช่ใช่เป็นนักมิติใหม่มิติใหม่ใช่แล้วก็ส่วนออกออกมาให้สัมภาษณ์ได้คุยกับเพื่อนอย่างเพื่อนไม่คุยไม่คุยคุยทำไมเดี๋ยวเราจะรับบทเป็นพี่เพียงเลยไหมล่ะเออแม่เป็นสปอนเซอร์แม่คือเราอ่ะจะเป็นพี่เพียงอีกทีหนึ่งที่ต้องให้นางงามมาดูเราเราต่อด้วยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปได้มุงมาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวว่าการเราจะสปอนเซอร์เราจะ สุนละตีตะกูเอ่อเราจะสปอน ขนตาใช่ขนตาตลาดด้วยอ่าก็ไม่ขนตาที่เราใช้นี่ไงใช่แล้วด้วยใช่แล้วเราไปติดเขาอีกทีโอรักโลกมีคอนเซ็ปต์มีโครงการอันนี้เอ็นโครงการอีโคแล้วก็รถเนี่ยเราจะไม่ให้เราจะไม่ส่งเขานะเราให้เขาเดินไป่เดินไปเพราะว่ารักโลกไงเราจะไม่เพิ่มมลภาวะให้โลกไปก็มันไม่ลงแล้วแหละถ้าสปอนเซอร์ให้ขนาดอะไรอนนี้กำลังงานเริ่มสั่งเลยแล้วเริ่มสงสาร กกอยาให้รวนะถ้าสงสารอย่าลืมโหวตและเชียร์ให้ค่ะอ๋อจริงๆวันนี้ที่เราจะมาคุยทั้งหมดเราจะคุยเรื่องนี้จริงๆเหรอคะไม่ใช่หรอไม่เข้ามาเองไม่เข้าเเลยดี๋ยวไม่เดี๋ยวเข้ามันเองเอ่อเอามาเองอ๋อโอเคโอเคเรื่องของเชียร์หน่อยเรื่องของเชียร์ไม่ใช่ว่าคุยเรื่องเพื่อนสนุกกว่าเอาเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างทุกคนคุยแล้วหรอคะมีคนคุยนี่งเราก็ถือนี่เราก็ถือว่าเราคุยกันอยู่นะไม่้จำเป็นแบบพิเศษพิเศษพูดสื่อสารอะ อ๋อธรรมดา50าิบพี่จะหกสิบใช่ตอนนี้ก็เลยคุยกับคนอายุ60อยู่ค่ะใช่จริงเนี่ยคุยไเรื่อยนะค่ะเอาไปเขียนจริงเขียนจริงเหรอเค่ะเอาให้พลาดหัวนะนิดนึงอะไรเอาเอาถ้าอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเฟคนิวใช่ไหม้งแต่ที่คุยมาทั้งหมดยังไม่มีอะไรจริงเลยค่ะตอนไม่ได้ด้ไม่ใสเลยที่มายี่สิบเชื่อเลยค่ะที่ออมันคุยมาทั้งหมดนออมหมดเลยและไอที่แบบของเชื่อมันจะเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ใชจริงตอนนี้คือมันมีคนคุยแล้วก็ก็มีมีคนคุย แต่วันนี้เราเราเราไม่เปิดตัวนกก็ให้มันเป็นเรื่องปกติไปคือเปิดไม่เปิดเนี่ยเอาจริงๆแล้วปกติที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดหรือไม่เปิดอะค่ะเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่แค่ว่าไม่ได้อยู่ดีๆออกมาแบบโอ้แกรนโอ้คนนี้มาเลยมันไม่ได้เป็นฟิลน้นจริงไหมว่าแค่เพื่อนรอบตัวเองก็บางคนหลายคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอคุยกับใครจริงทำไมอะแม้แต่เพื่อนก็ไม่บอกไม่เพราะว่าคือ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเราคุยเนี่ยเหมือนแบบมันเป็นเรื่องของบุคคลกับบุคคลเนาะแล้วก็คือบางบางบางทีอ่ะมันก็คนสองคนมาคุยกันมันมีอะไรที่มันต้องศึกษาอ่พูดตรงว่าเพื่อนไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องสาระเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันแบบว่าเออเขาเรียกว่าชัวชัวชัวในการที่เราจะแบบไปไหนมาไหนทําอะไรเป็นอินกับกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นอีสเต็ปหนึ่งเงนี้ยค่ะคือเอาสเต็ปของบุคคลสองคนเนี่ยให้มันรอดก่อนตรงนี้ คุยคุยนะเชี่ยเป็นคนเชเป็นคนคุยนานค่ะหมายถึงว่าแบบศึกษาแต่ละคนแบบกว่าจะมัไม่ไม่ใช่ว่าศึกษาหลายคนนะแต่ว่าหมายถึงการคุยกับคนที่จะใ,ใช้เวลามากใช้เวลามาก ยี่สิบปีแล้วเนาะคนนี้คุยกันนะใช่ก็ตั้งแต่ประมาณสี่ขวบอันนี้เรากอดไม่ได้อะไรของมึงเนี่ยระยะเวลาอะไรระยะเวลาที่เจอเขาเริ่มคุยกับเขาต้นถึงตอนนี้บบนานโอ้ก็ก็หลายหลายหลายเดือนค่ะหลายเดือนหลายเดือนละหลายเดือนละใจอะไรเขาเลยูกใจอะไรคนนี้ถึงได้แบบเป็นคนพิเศษใช้คำใช้คำว่าสบายใจสบายใจแล้วกันคือเราชอบอะไรที่เหมือนแบบ คือคนคนที่ทําอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วซึ่งทุกๆคนมันก็คงจะต้องการใครที่สบายใจนั่นแหละค่ะแค่ในตัวเองหลายคนสงสัยอะไรนะคะโอกาสเพื่อนยังไม่เจอเลยนะตอนนี้ยังเจอเจอบางคนเจอบางคนยังไม่ครบยังไม่ครบทุกคนแต่ว่าเพื่อนไหนไม่ได้เจอไม่สนิทจริงเลยดิซึ่งคนนั้นคือเก๋การ์นเกล้ังไม่เจอเดี๋ยวอ่ะ ่เออารจริงตอนนี้หลายคนสงสัยว่าถ้าถูกว่าเชียร์ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงบอกไปตั้งแต่ครั้งนย้มยอมรับเลยยอมรับเลยยอมรับเลยค่ะแต่ไม่ใช่คนในงานวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นมีข่าวคอยมามั่วน่ะแต่จะบอกว่าอยากเห็นไปที่หูแดงเพราะเขินนะคะหนีบเจ็บมากหนีบค่ะไม่ใช่หูแดงบอกอุ้ยแบบพูดถึงคนในงานแล้วเขินหรือเปล่าตัดตัวไหนออนก่อน โอ้ยอันนี้เจ็บไม่ได้ใส่ดีค่ะแต่หูเรามันไม่ดีเองหูเราต้องมีน้ำหนักคอดอกมาได้ในการแต่งงานเราก็เป็นคนแต่งต่อไปใช่ไหมหรอคะดอกไม้จังปักมือมือเพิ่งหายเองเนี่ยค่ะโอู้ยืนยันว่าไม่ใช่คนในงานนี้ใช่ไหมเพราะมีคนเข้าใจผิดไปแล้วจริงหรอจับตามองจับตามองเลยหรอจับตามองจ้องมีพิรุธหรือเปล่าอ่ะเอออุ้ยมีมึงมีคนเดียวเลยขนาดเนี้ย เรามีการให้ให้แบบพาเจนเลยไม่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 ได้อยู่ในงานค่ะร้อกวงการร้องวงการชื่ออะไรอยากรู้อ่ะชื่อพออ๋อพีกีกีอยู่กูเหรอนี่ไงเปิดแล้วชื่อเปิดแล้วพอพไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดคือให้ให้ให้มันเป็นเรื่องที่มันแบบเหมือนไปเรื่อยๆดีกว่าอย่างเงี้ยไม่รีบเหรไม่ไม่รีบไม่รีบ ค่ะคำว่าไม่รีบหมายถึงว่ารู้ก็ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนี่หรอแม่มันไม่ใช่สารสำคัญที่เราต้องเปิดตัวว่าใช่ไม่ไม่ถ้าถ้าเห็นเชียร์เนี่ยเอาจริงๆแล้วาะมันคนที่ไม่ได้แบบอยู่ดีๆจะเปิดใครเปิดใครอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ใช่อย่างนั้นแบบแบบคนที่เรารอคอยว่าเจอเจอเขาแล้วใช่เลยอะอย่างเง้อืมคือ มันก็มีทั้งใช่และไม่ใช่ในที่นี้ก็คืออย่างที่เชยบอกค่ะมันมันคือนิสัยที่บางอย่างมันอาจจะต้องศึกษากาันคือเชยว่าระยะเวลาเราไม่ใช่คนที่แบบคุยแป๊บเดียวแล้วเขาเป็นแฟนเลยอะไรอย่างเ<อ>งเี้ยเออเพราะว่าบางอย่างคือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้ากับเราบางอย่างเราก็ไม่เข้ากับเขาเอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลยเป็นที่มาว่าเอยทาไมเชยค่อนข้างใช้เวลานานในการศึกษาดูแลใครสักคนนึงยอะไรเงี้ยกาแพงสูงไหม<ๆ>ตอนนี้ก็แพงสูงไหมเรื่องการจะเปิดใจไม่สูงเราเปิดไปแล้วไงอไม่หมายความว่<ๆ>เาเปิดใจที่แบบว่าเออคบหาเป็นเป็นคนใหม่อะไรอย่าง เราเราอันนี้คือเหมือนมันเป็นแบบสเต็ปมาตรฐานส่วนตัวอยู่แล้วการที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งคุยนานอยู่แล้วอย่างเงี้ยตอนนี้เรายอมรับเลยว่าเราป็นผู้หญิงก็ยอมรับค่ะยอมรับมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปไหมคะจริงๆมุมมองความรักไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือสำหรับเชียเบสแรกที่เชียเคยตั้งไว้อยู่แล้วคือเรื่องของความสบายใจทีเนี้ยถามว่าวันนี้เชคคุยกับผู้หญิงถามว่าเช ถ้าถ้าสมมติคนไม่ใช่คนนี้แล้วเป็นผู้ชายคุยไหมเชียร์ก็คุยอยู่ดีไม่ได้หมายความว่าเราจะมาแบบอุ้ยตัดผมแล้วจะคบผู้หญิงอย่างบบเดียวอะไรอย่างเง<อ>ี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเชียร์เคยพูดตั้งนานแล้วว่าเชียร์คบคนที่สบายใจฉะนั้นไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ่ะคือได้มันมันมันได้หมดคือมันอยู่ที่แค่ข้างในจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ไม่ได้อยากให้มองว่าออมันจะมีบางบางบางความเห็นแล้วกันนึงที่เชียร์ได้เห็นได้ดูก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่คือ ที่บอกว่า เชียไปทําผู้ชายคนที่แล้วเสียเวลาไปต้องนานอย่างเงี้ยเชียก็บอกว่าเสียเวลาอะไรออคือถ้าจะเสียเวลามัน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 ต้องจบกันไม่ดีข้อแรกออข้อ2คือพูดเหมือนเชียไปหลอกลวงเขา,าเอะคนบ้าอะไรทนคบกับใครได้สองสมปีออรู้จักกันมาตั้งหลายปีอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรฝืนใจออแล้วก็การที่เราจะความสัมพันธ์ไปกับใครลงตัวหรือไม่ลงตัวมันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคือฉะนั้นแล้วเออเด็กถึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักยังไงก็ตาม เป็นผู้หญิงผู้ชายอะอเ,เราเราครบเขาที่ข้างในแต่วันเนี้ยความรักที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปกันต่อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเพิ่งมาคนพบใจว่าเราชอบผู้หญิงจริงๆเราไม่ได้ชอบผู้ชายนี่อะไรเงีเ้ยไม่เกี่ยวเลยเค,คือไม่ว่าเขาจะเป็นเพศอะไรเรายินดีที่จะคบอีกแล้วถ้าเขาคือคนที่ใช่สําหรับเราเรื่องความสไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเจ็บช้ำใจกับรักครั้งเก่าแล้วเราเข็ดแล้วเราแบบจะมารักผู้หญิงอะไรอ้่างเงี้ยโอ้ยเชื่อว่าชีวิความคิดน,นั้นมันค่อนข้างแบบ เป็นกรอบที่ที่จำกัดมากเลยอ,อะไรอย่างเงี้ยคือสหรับเชียร์คือเชยร์ว่าความรู้สึกที่ดีมันมีให้กับ ใครมันเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้ค่ะแล้วเชื่อเชื่อว่าสมัยนี้ทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยก็จริง <ๆ S 1> ต้องขอบคุณยุคสมัยนี้นะที่มันทําให้พื้นที่ของความหลากหลายเนี่ยมันเห็นความรักที่หลากหลายมากแล้วเชื่อว่ามันน่ารักมากน,นะคะเออก็ยินดีกับทุกความความรักที่มันลงตัวแล้วกันค่ะ่อทรักทุกนี้เชื่อวมเต่อคิวจะทำยังไงอ่ะสาวนุ่มยี่ต่อคิวอ่ะค่ะนี้เราอ่ะ ก็ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ชอบจริงๆนะอันนี้เชียร์ขอบคุณมากเพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนที่เชียร์จะจะตัดแต่เชียร์ก็ไม่มั่นใจจริงๆว่าแบบเฮ้ยการที่เราจะตัดสั้นขนาดนี้มันรอดไหมวะอะไรเงี้ยมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าพอตัดมาแล้วเนี่ยมันมันค่อนข้างมีเสียงที่ชื่นชมเยอะมากๆก็ต้องขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยคือมีทั้งผู้หญิงผู้ชายชอบคือคุณคุณผู้หญิงบางคนก็อยากจะตัดอะไรอย่างเงี้ยตาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็บอกว่าอยาตัดตาแต่สามีห้ามไวอะไรเงี้ยจริงไหมว่าเข้ากับผมสั้นแล้ว ไม่ได้จริงไหมโซ่ต่อไปเขาบอกว่าเชียร์ถ้าพอจะโกนหัวอ้าวก็ใช่ไข่ข้าวเออปั่นละปั่นละถ้าเพื่อนเชียร์ได้มงใหญ่เชียร์โกนหัวพูดแล้วนะอ่าไม่จริงโกนหัวเขาโอนหัวเขาคนบ้าอะไรเฮ้ยเอาสิได้ถ้าเพื่อนเชียร์ลงมงใหญ่จริงได้จริงเชียร์โกนหัวเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ทานสื่อเนี่ยหรออ่ะทานสื่อเลยแต่ไม่ใช่ไม่น่าเชื่อนะไม่ใช่แค่เชียร์นะพีกกี้กีก็โกนนะไปด้วยกันเลยถามเลยนะถามถามกุก่อนตอนเนี้ยมันนะถามก่อนแล้วว่ามึงจะถามอย่างเงี้ยถามมาเลยไม่ถามมันจะกลายถามึงกับกูว่าพูดอะไรกันออกไปค่ะก็พูดไงคือคุณจะประกวดไม่ประกวดเราไม่รู้แต่ถ้าคุณประกวดแล้วประสบความสำเร็จดิฉันจะโกนหัวให้คุณจะให้บวชให้เลยบวชให้ เราคุยไปเรื่อยๆเ,เราคุยไปเรื่อยๆจบไหมจบไหมจะขาดจบไหมจะไปเรื่อไม่จบเลยจะไปเรื่อยๆ